เกมพรีเมียร์ลีกที่ถูกจับตามองมากที่สุดเกมหนึ่งของฤดูกาลนี้ คือศึกดาร์บี้แมนเชสเตอร์ระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งครั้งนี้เต็มไปด้วยอารมณ์ความเดือดและบริบทพิเศษเพราะเป็นยุคที่ไมเคิล คาร์ริคเข้ามารับบทบาทสำคัญในการคุมทีมแมนยู พร้อมเลือกใช้ระบบ 4 2 3 1 ที่เน้นความรัดกุมผสมผสานเกมสวนกลับอย่างมีแบบแผน การเจอกับแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดาแต่เป็นการปะทะกันของแนวคิดฟุตบอล 2 แบบอย่างชัดเจน ฝั่งหนึ่งคือฟุตบอลครองบอลบีบพื้นที่เล่นเป็นระบบอีกฝั่งคือการตั้งรับอย่างมีวินัย รอจังหวะโต้กลับด้วยความเร็วและความเฉียบคม บรรยากาศก่อนเกมเต็มไปด้วยความกดดัน แฟนบอลแมนยูต่างตั้งคำถามว่าคาริกจะพาทีมรับมือกับเกมระดับนี้ได้หรือไม่ หลังจากผลงานก่อนหน้านี้มีทั้งช่วงที่ดูดีและช่วงที่ยังขาดความสม่ำเสมอ การจัดตัวผู้เล่นในระบบ 4 2 3 1 ถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญเพราะช่วยให้ทีมมีมิดฟิลด์ตัวรับ 2 คนคอยตัดเกม ลดช่องว่างระหว่างแผงหลังกับแดนกลาง ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่แมนยูมักโดนโจมตีในหลายฤดูกาลที่ผ่านมา ขณะเดียวกันตัวรุก 3 คนด้านหลังกองหน้าตัวเป้า ก็เป็นความหวังในการสร้างความแตกต่าง โดยเฉพาะจังหวะสวนกลับที่ต้องอาศัยทั้งความเร็ว การตัดสินใจที่เฉียบคมและความแม่นยำในจังหวะสุดท้าย เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกมแมนซิตี้เป็นฝ่ายครองบอลทันทีตามสไตล์ เป๊ปสั่งให้ลูกทีมดันลายสูงครองบอลในแดนแมนยูและพยายามเจาะเข้าพื้นที่สุดท้ายด้วยการต่อบอลสั้น แมนยูในยุคคาริกเลือกถอยลงมาตั้งรับเป็นบล็อกกลาง ไม่ดันสูงเกินไปแผงมิดฟิลด์คู่กลางยืนใกล้กันคอยปิดพื้นที่ระหว่างลายขณะที่แบ็กสองข้างไม่เติมสูงพร่ำเพรื่อทำให้โครงสร้างเกมรับดูแน่นและเป็นระเบียบมากขึ้น สิ่งนี้ทำให้แมนซิตี้ครองบอลได้เยอะก็จริง แต่เจาะเข้าไปยิงแบบจะแจ้งได้ไม่ง่ายอย่างที่คุ้นเคย เกมดำเนินไปอย่างตึงเครียดทุกการเข้าปะทะมีความหมายจังหวะ 50-50 ไม่มีใครยอมใครแฟนบอลในสนามสัมผัสได้ถึงความเดือดของดาร์บี้แมตช์อย่างแท้จริง แมนยูอาจไม่ได้ครองบอลมากแต่ทุกครั้งที่แย่งบอลได้จะพยายามเปลี่ยนจากกลับเป็นรุกอย่างรวดเร็ว บอลถูกวางยาวไปยังพื้นที่ว่างด้านข้าง เพื่อให้ตัวรุกที่มีความเร็วได้ดวลกับแนวรับซิตี้ นี่คือภาพสะท้อนแนวคิดของคาริก ที่ไม่พยายามสู้กับซิตี้ในเกมครองบอล แต่เลือกใช้จุดแข็งของทีมให้เกิดประโยชน์สูงสุด จุดที่น่าสนใจคือบทบาทของมิดฟิลด์ตัวรับทั้งสองคน พวกเขาไม่เพียงแค่ตัดเกมแต่ยังช่วยคุมจังหวะในยามที่ทีมได้ครองบอล การจ่ายบอลสั้นปลอดภัยไม่เร่งเกมจนเกินไปทำให้แมนยูไม่เสียบอลง่ายๆในพื้นที่อันตรายสิ่งนี้ลดโอกาสที่ซิตี้จะได้สวนกลับเร็ว ซึ่งเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทีมของเป๊ปใช้ลงโทษคู่แข่งบ่อยครั้ง การยืนตำแหน่งอย่างมีวินัยและการสื่อสารกันตลอดเวลาเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดในเกมนี้ ในครึ่งแรกแมนซิตี้มีโอกาสยิงบ้างจากนอกกรอบ และลูกตั้งเตะแต่ยังไม่เฉียบคมพอขณะที่แมนยูรอจังหวะสวนกลับและเกือบได้ประตูจากการหลุดเข้าไปยิงของตัวรุกฝั่งซ้าย แต่ผู้รักษาประตูซิตี้ยังช่วยทีมไว้ได้ เกมจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ที่ยังสูสี ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับแมนยู เพราะยิ่งเกมยืดเยื้อความกดดันจะยิ่งตกไปอยู่ที่ฝั่งซิตี้ที่ถูกคาดหวังให้เป็นฝ่ายครองเกมและคว้าชัยชนะ ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยความเข้มข้นที่มากขึ้น เป๊ปพยายามแก้เกมด้วยการปรับตำแหน่งผู้เล่น เพิ่มความหลากหลายในเกมรุกขณะที่คาริกยังยึดมั่นในแผนเดิม แต่เน้นย้ำให้ลูกทีมมีสมาธิไม่เสียรูปเกมรับง่ายๆแมนยูเริ่มกล้าเล่นมากขึ้นในจังหวะที่มีโอกาส ครองบอลได้นานขึ้นในบางช่วงทำให้เกมดูเปิดแลกมากขึ้นซึ่งยิ่งเพิ่มความสนุกและความเดือดให้กับดับบี้แมตช์นี้ หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของเกมคือจังหวะทำประตูที่เกิดจากการสวนกลับอันรวดเร็ว บอลเริ่มจากการตัดเกมในแดนตัวเอง ก่อนถูกส่งต่ออย่างแม่นยำไปยังแนวรุก การเคลื่อนที่แบบไม่หยุดนิ่งของผู้เล่นแมนยูทำให้แนวรับซิตี้เสียตำแหน่งและเปิดช่องว่างให้เกิดการจบสกอร์ จังหวะนั้นทั้งสนามแทบระเบิดเสียงเชียร์ดังกระหึ่มและเป็นช่วงเวลาที่สะท้อนให้เห็นว่าแผน 4 2 3 1 ของคาริกสามารถสร้างอันตรายให้กับทีมระดับแมนซิตี้ได้จริง อย่างไรก็ตามความเดือดของเกมไม่ได้หยุดอยู่แค่การทำประตู การเข้าปะทะที่หนักหน่วงเริ่มเพิ่มมากขึ้น ผู้ตัดสินต้องแจกใบเหลืองเพื่อควบคุมสถานการณ์ หลายจังหวะมีการโต้เถียงกันระหว่างนักเตะทั้งสองฝ่าย แสดงให้เห็นถึงความกดดันและความสำคัญของเกมนี้ ทุกคนรู้ดีว่าผลการแข่งขันไม่ใช่แค่ 3 แต้ม แต่คือศักดิ์ศรีของเมืองแมนเชสเตอร์ แมนซิตี้พยายามโหมบุกอย่างหนักในช่วงท้ายเกม เป๊ปส่งตัวรุกลงมาเพิ่มหวังทวงประตูคืนให้ได้แมนยูต้องถอยลงมาตั้งรับลึกมากขึ้น แผงหลังทำงานหนักอย่างยิ่งต้องรับมือกับการเปิดบอลการแทงทะลุช่อง และการยิงไกลความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจหมายถึงการเสียประตู แต่สิ่งที่เห็นคือความมีวินัยและความเสียสละของผู้เล่นแมนยู ทุกคนช่วยกันป้องกันไม่มีใครยืนดูเพื่อนเล่น ในช่วงเวลานี้เองบทบาทของผู้รักษาประตูและกองหลังตัวกลางโดดเด่นเป็นพิเศษ การอ่านเกมการยืนตำแหน่งและการสกัดบอลในจังหวะสำคัญช่วยให้แมนยูรอดพ้นจากการเสียประตูหลายครั้ง แฟนบอลเริ่มสัมผัสได้ถึงความหวัง และเริ่มเชื่อว่าทีมของพวกเขามีโอกาสรักษาผลการแข่งขันไว้ได้จนจบ แตงโมลงปิยพงษ์ยิงในฐานะผู้บรรยายและนักวิเคราะห์ ได้ถ่ายทอดอารมณ์เกมนี้ออกมาอย่างเข้มข้น ทุกจังหวะสำคัญถูกอธิบายด้วยน้ำเสียงที่เร้าใจ ผสมผสานการวิเคราะห์เชิงแท็กติกกับอารมณ์ร่วมของแฟนบอล ทำให้ผู้ชมทางบ้านรู้สึกเหมือนได้อยู่ในสนามจริง การวิเคราะห์ของเขาชี้ให้เห็นถึงรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่หลายคนอาจมองข้าม เช่นการยืนตำแหน่งของมิดฟิลด์การวิ่งทำทางโดยไม่มีบอล และการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีของนักเตะ ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อรูปเกม ช่วงท้ายเกมเต็มไปด้วยความกดดัน แมนซิตี้บุกอย่างต่อเนื่องขณะที่แมนยูต้องใช้ทั้งพลังใจและพละกำลังที่เหลืออยู่เพื่อป้องกันสกอร์ เสียงเชียร์เสียงโห่เสียงตะโกนจากข้างสนามหลอมรวมกันเป็นบรรยากาศที่ยากจะลืม ทุกวินาทีดูยาวนานกว่าปกติและทุกการเคลียร์บอลของแมนยูได้รับเสียงปรบมือดังกึกก้อง เมื่อผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลา ไม่ว่าผลจะออกมาในรูปแบบใดเกมนี้ก็ได้ทิ้งภาพจำที่ชัดเจนให้กับแฟนบอล นี่คือเกมที่แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของแมนยูในยุคคาริก ระบบ 4 2 3 1 ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขบนกระดาษ แต่ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นการเล่นที่มีวินัย ชัดเจนและมีความกล้าเผชิญหน้ากับคู่แข่งระดับท็อปอย่างแมนซิตี้ เกมดาร์บี้แมตช์ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของผลการแข่งขัน แต่เป็นบทพิสูจน์แนวคิดฟุตบอลการปรับตัวและการต่อสู้ด้วยหัวใจแมนยูอาจยังไม่สมบูรณ์แบบแต่สิ่งที่เห็นคือทิศทางที่ชัดเจน และความหวังที่เริ่มกลับมาอีกครั้ง ขณะที่แมนซิตี้เองก็ได้รับบทเรียนว่า แม้จะเป็นทีมที่แข็งแกร่งเพียงใด ก็ไม่สามารถประมาทคู่แข่งที่มีแผนการเล่นชัดเจนและมีวินัยได้ สุดท้ายแล้วศึกเดือดแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในเกมนี้ จะถูกจดจำในฐานะหนึ่งในเกมที่เข้มข้น น่าติดตามและเต็มไปด้วยรายละเอียดทางแท็กติกที่น่าสนใจ เป็นเกมที่แฟนบอลทั้งสองฝ่ายพูดถึงไปอีกนาน และเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกที่สะท้อนให้เห็นว่าเสน่ห์ของฟุตบอล ไม่ได้อยู่แค่ประตูที่สวยงามแต่คือเรื่องราวการต่อสู้และอารมณ์ร่วมที่เกิดขึ้นตลอด 90 นาทีอย่างแท้จริง